วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับร้านขายดอกไม้นะเพื่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ โอ้ดอกไม้เยอะแยะครับ อันนี้เป็นดอกไม้ที่อยู่แดดนะครับเนี่ย นี่ครับ นู่นเยอะแยะเลยครับดอกไม้ที่อยู่แดด ครับนี่ครับ เนี่ยโกศลครับโกศลสีทองสีแดงครับ นี่เตยทองครับ เตยทองต้นเล็กครับ นี่ต้นละ100ครับเตยทองนะครับ นี่เป็นไม้ในร่มไม้แขวนก็มี มันจะเป็นเฟิร์นครับ เฟิร์นสวยๆนะครับ นี่ครับเศรษฐีเรือนนอกนะครับ นี่ลิ้นมังกรครับ นี่ครับเตยทองต้นใหญ่นะครับ เยอะแยะเลยครับต้นไม้ครับ นี่ครับ นี่ทองลายสีส้มครับนี่ดอกสวยๆครับดอกลายสีส้ม นี่ครับ ลายสีส้มในต้นละ150นะครับ เยอะแยะครับต้นไม้นี่ครับ นี่ครับดอกสวยๆดอกสีม่วงเลยครับ นี่เยอะแยะเลยครับดอกไม้นี่พลูด่างก็มีครับนี่ครับ นี่ครับเนี่ยพลูด่างครับ นี่ครับพลูด่างสวยๆเลยครับ นี่ดอกพุดนะครับดอกพุดสีสดนะครับ สวยงามครับ นี่ครับ สวยมากครับใบ สวยมากครับนี่ครับใบครับ อันนี้เป็นเศรษฐีวินสันต้นใหญ่นะครับ เศรษฐีวินสันครับ แถวเยอะแยะเลยครับเศรษฐีวินสันนะครับเต็มเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็สวยครับ นี่ครับ นี่ครับต้นพลูเล็กๆก็มีครับ แต่พลูไม่ด่างนะครับเป็นพลูธรรมดาครับ จะมีเศรษฐีวินสันนะครับ นี่ครับ นี่ ค้าขุนแผนครับเพื่อนๆนี่ครับ ต้นค้าขุนแผนครับ เยอะแยะครับนี่ร้านขายต้นไม้นะครับ ดูข้างในกันครับมันมีอะไรบ้างนะครับมีไม้แขวนเยอะแยะเลยไม้แขวน ครับพุ่มละ50 บาทครับไม้แขวนนะครับ50 บาทครับ
แม่
มันเยอะแยะครับ
แดงเนี่ยมีต้นใหญ่ไหม
นี่ครับ ต้นเรียกทรัพย์นะครับนี่ครับ ต้นเรียกทรัพย์เยอะแยะเลยครับสวยมากครับ นี่ครับ นี่ครับรวยทรัพย์นะครับ อโกนิมาก็มีครับนี่ครับ อโกนิมาอัญมณีแดงครับ นี่เยอะแยะเลยครับนี่อโกนิมาอัญมณีแดง ดังนั้นนี่ โกนิมานี่รวยล้นฟ้าครับ นี่ครับสวยมากครับนี่ครับ นี่สวยมากครับเพื่อนนู่น นู่นครับอโกนิมาครับหลากหลายสายพันธุ์ครับเพื่อนเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ โกนิมาครับกระถางละ50 บาทนะครับ กระถางละ100ครับเยอะแยะครับ นี่ดอกหน้าวัวครับ พุ่มใหญ่สวยมากมาดูครับ นี่ดอกหน้าวัวนะครับ ก็สวยครับ นี่เขียวหมื่นปีครับเพื่อนนี่ นี่พุ่มใหญ่แล้วเขียวหมื่นปีครับเห็นไหมครับนี่ต้นใหญ่เขียวหมื่นปีต้นใหญ่นะครับ อันนี้มณีแดงครับ อันนี้มณีเขียวก็มีครับนี่ครับ อันนี้คือต้น นะครับรวยทรัพย์นะครับเพื่อนนี้รวยทรัพย์เยอะๆเลยครับต้นใหญ่นะครับ สวยมากครับต้นไม้นะครับ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพื่อน เนี่ย ราคาก็อยู่50 บาท100 150 200นะครับ300ก็มีครับเพื่อน เลี้ยงต้นเล็กต้นใหญ่ นี่เห็นไหมครับ นี่ดอก แก้วแคะครับเพื่อนนี่ ต้นละ100ครับแก้วแคะตรงนี้นะครับต้นละ100ครับ เยอะแยะต้นไม้ เฟื่องฟ้าก็มีครับ นี่ครับสวยมากครับ เยอะแยะครับ นี่ครับต้นหมากก็มีครับ นี่ภูครับภูเขียวนะครับเยอะแยะนะครับ ภูเขียวเยอะแยะเลยครับนี่เขาฤาษีครับเพื่อน เฟิร์นครับหัวตรงนั้นนะครับเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ นี่มังกรแคระก็มีครับ นี่ครับเยอะแยะครับดอกไม้ครับที่มัน นี่ครับเพื่อนๆใบแดงก็มีครับ นี่ก็สวยครับใบแดงนะครับ เยอะแยะครับชบาก็มีครับเพื่อนเนี่ยผมพาไปดูชบา ชบานี่ทนแดดครับเพื่อนเนี่ยชบาดอกชบา ชบาก็ต้นละ100ครับ ครับเยอะแยะเลยครับเพื่อน นี่อันนี้ก็สวยครับ นี่ครับเยอะแยะเลยครับต้นไม้นะครับ ส่วนดอกไม้ครับราคาไม่แรงครับราคาก็อยู่ระหว่าง50 บาท100 150 200 300แล้วแต่เลยชวนชมก็มีครับ นี่ดูชวนชมดูชวนชมใกล้ๆครับ นี่ครับ มีชวนชมครับเพื่อนนี่เยอะแยะเลยครับ สวยงามครับนู่น อันนั้นมันยี่โถนะครับนู่นดอกยี่โถตรงนู้นครับเยอะแยะครับดอกไม้ครับ นี่ครับ พามาชมดอกไม้สวยๆครับ ราคาก็ไม่แรงนะเพื่อนราคาที่สวนดอกไม้นี่ก็ราคาอยู่ที่50 บาท100 150 200 300ก็มีครับเพื่อน ครับสวยงามมากครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดอกร้านขายดอกไม้สวยๆครับ เดี๋ยววันนี้จะซื้อ ดอกไม้ต้นไม้ไปเพิ่มที่บ้านครับ